เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ถือว่าคนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ทำงานทำการนะคะ ได้งานที่ดีนะคะ บางคนทำงานประจำอยู่หรือรับราชการก็จะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้งานทำที่อาจจะได้แสดงศักยภาพหรือความสามารถของตัวเองนะคะ หรือทำงานทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่างานซื้อมาขายไปหรืองานบริการเลยต่างๆนะคะ ก็ถือว่า จะได้ความสำเร็จจากหน้าที่การงานนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานของเรานะคะ ได้จากความสามารถของเราเองนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงบ้างนะคะ หรือจะมีโชคลาภจากการทำมาค้าขายนะคะ มีคู่ค้าคู่สัญญา มีลูกค้าดีๆเข้ามานะคะ ถือว่าได้ ราชินีถือไม้เท้าแล้วมีแมวดำด้วยนะคะ ก็ได้2เด้งเลยนะคะ ลักษณะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะ การเรียนการสอบก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ถือว่ามีความสำเร็จนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะสร้างฐานะร่วมกันนะคะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ สร้าง รากฐานของชีวิตให้มีความมั่นคงนะคะ หรือบางคนอาจจะเก็บเงินเก็บทองมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะนำพาซึ่งความมั่นคงมาสู่ครอบครัวก็ได้นะคะ หรือเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าได้เป็นกอบเป็นกำพอสมควรเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะได้พบเจอคนที่มี หน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตเข้ามาคบหาคุณ อาจจะได้เจอกันระหว่างการทำงาน ติดต่อสื่อสารกันหรือคอนเน็กกันระหว่างงานนี้นะคะ หรือเป็นคนที่เราก็เป็นคนที่เก่งนะคะในเรื่องงาน บางครั้งบางคนก็อาจจะยังไม่ได้มองหาใครนะคะในช่วงนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ อาจจะรัดตัวนิดนึงนะคะทำงานหนักหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ หนักเหนื่อยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำงานหนักเกินไป ก็ต้องใช้เวลาพักผ่อนบ้างนะคะ หาเวลาพักผ่อนตัวเองบ้างนะคะ หรือบางคนก็อาจจะขยับขยายกิจการนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนออกจากงาน หรือลูกน้องลานะคะ เราก็ต้องทำงานเองอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะหนักเหนื่อยนิดนึง แต่เงินทองโชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานที่หนักเหนื่อยของเรานี่แหละค่ะนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ ช่วงนี้การเรียนก็จะหนักนิดนึงนะคะ การเรียนก็ค่อนข้างยากนะคะ ได้วิชาที่หนักๆนะคะ น้องๆก็อาจจะเหนื่อยกับการเรียนนิดนึง อย่าเพิ่งท้อนะคะ แต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่น้องๆแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะต่างคนต่างทำงานหนักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องทำงานสร้างฐานะนะคะ อาจจะหาเวลานะคะว่างๆหาเวลาทานข้าวหรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาที่จะมองหาใครนะคะ เพราะว่าก็ยุ่งกับงานสร้างฐานะตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ผ่านช่วงนี้ไปนะคะ อาจจะมีคนดีๆเข้ามานะคะ ให้เราได้คบหาหรือเราได้มองใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ราชินีโทษทีค่ะไพ่ The Strength นะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ คุณก็มีความสามารถนะคะ ที่จะทำได้หลากหลาย เป็นคนที่เป็นผู้นำพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นเพศชายก็อาจจะมีเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ คนในครอบครัวหรือรวมทั้งคู่เรานะคะ อาจจะมาช่วยเหลือธุรกิจการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงนะคะ เพราะคนนี้ก็ถือว่ามีความแกร่งพอสมควรที่จะไปต่อได้ในทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่มาให้คำปรึกษาเราช่วยเหลือเราอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้เงินทุนให้คำปรึกษาเรานะคะ ในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ หรือการงานก็อาจจะมีคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ เจ้านายหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะสำหรับโชคลาภการเงินนะคะ การเสี่ยงโชคก็อาจจะได้จากผู้หญิงที่มีอายุนิดนึงนะคะ อาจจะซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่มีอายุหน่อยนะคะ ผิวอาจจะดำแดงนิดนึงนะคะสำหรับ การเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆอาจจะได้เข้าหาอาจารย์นิดนึงนะคะ ถ้าไม่เข้าใจบทเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็เต็มใจที่จะถ่ายทอดนะคะ ที่จะอธิบายนะคะ ให้เราได้เข้าใจถ่องแท้ในเรื่องของบทเรียนนะคะ หรือตัวเราเองก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็จะถือว่าถ้ามุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ลักษณะอาจจะพูดจาตรงไปตรงมามากเกินไปนะคะ จริงใจมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหย่อนหย่อนหรือลักษณะต้อง ปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าไปสติ๊กหรือเป็นลักษณะว่า ไปฟิกอะไรมากมายนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ มันไม่ใช่เรื่องงานนะคะ ความรักก็มีอารมณ์อร่วยยืดหยุ่นบ้างนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เพราะคุณดีทุกอย่าง ยกเว้นเอาจริงเอาจังมากเกินไปกับคำพูดของคุณบางครั้งนะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้คุณยังไม่ได้เจอใครนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งทุกอย่างนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาก็ยังไม่ได้ถูกใจหรือไม่ได้คิดว่าจะไปด้วยกันไม่ได้อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รอคนที่ใช่จริงๆซะก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่10ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุขกับหน้าที่การงาน หรือการงานให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือเป็นการที่ทำธุรกิจค้าขายแล้วได้กำไรมานะคะ เป็นช่วงที่เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ได้เงินได้ทองนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จาก การงานของคุณนะคะ อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงบ้าง ให้เราได้มีกำลังใจ นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้การเรียนก็ชิลๆนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ ผ่านพ้นผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่ก็มีความรัก สมหวังดีนะคะ สุขสมหวังดี บางคนก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ ก็ถือว่าคู่ของเรานะคะ หรือความเป็นอยู่ในครอบครัวก็สมบูรณ์แบบนะคะ มีคู่ที่ดีนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ10ถ้วย10ถ้วยนะคะนำพาซึ่งความสุขมาสู่กันและกันนะคะ ถือว่ารักกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอรักแท้นะคะ เจอคนที่รักคุณจริงๆนะคะ เจอคนที่มีความชัดเจนในการคบหาแล้วเขาก็ มีเป็นคนอบอุ่นนะคะ ให้ความรักเราได้แบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านั้นยังไงมานะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะ เป็นอีกหน้าหนึ่งของชีวิตนะคะ อาจจะเหนื่อยยากมาก่อนนะคะ แต่จากนี้ไปก็จะถือว่ามีอะไรที่ดีๆ เปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะการทำมาค้าขายนะคะ ธุรกิจการค้าเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ การงานบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้นนะคะ หรือบางคนรับราชการก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นมั่นคงขึ้น happy ขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายสถานที่ประกอบการโยกย้าย ที่ทำกินอย่างนี้นะคะ แต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะ การเงินโชคลาภก็จากนี้ไปก็จะมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะสำหรับการเรียนนะคะ บางคนก็อาจจะใกล้จบการศึกษานะคะ คุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะแรกๆนะคะ ก็อาจจะเรียนสักเทอมนึงนะคะ ยังไม่ได้ถูกใจเรานะคะ นึกว่าเป็นคณะที่เราถูกใจพอเข้าไปเรียนจริงๆนะคะ ก็ ทำให้เราไม่มีความสุขเราอาจจะซิ่วก็ได้อย่างนี้นะคะ ก็ถามผู้ปกครองปรึกษาหารือคนในครอบครัวนะคะ ถ้าท่านเห็นด้วยแล้วก็ซิ่วแล้วก็จะมีความสุขขึ้นนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคนที่ มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ รักกันเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคนที่ใช่บ้างแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณจะมีความสุขกับความรักมากขึ้นนะคะ หัวใจของคุณจะเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีแผนมีโปรเจกต์เล็กๆของคุณนะคะแต่จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะโปรเจกต์เล็กนะคะแต่นำพาความยิ่งใหญ่มาให้คุณก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับทุกสิ่งนะคะก็ถือว่าหน้าที่การงานของคุณเป็นไปด้วยดีไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะจะทำมาค้าขายทำงานประจำรับราชการงานอิสระต่างๆรวมทั้งวงการบันเทิงนะคะอาจจะมีคนว่าจ้างคุณนะคะให้ไปเดินแบบ ให้แสดงโฆษณาหรือแสดงละครแสดงภาพยนตร์อะไรต่างๆก็ถือว่าช่วงนี้นะคะจากนี้ไปคุณจะมีงานเข้ามานะคะอาจจะเป็นงานเล็กๆนะคะแต่ต่อไปนะคะก็จะมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ให้คุณนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะคะทุกอย่างก็จะดีเองนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานนะคะจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะอาจจะเจอเพื่อนที่น่ารักนะคะช่วยกันติวอย่างนี้นะคะก็นำพาให้กัน สำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะหรือแต่งงานแต่งการแล้วนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งครรภ์ตาม ที่สมปรารถนานะคะเหมือนคาดหวังที่จะตั้งครรภ์ก็จะได้ตั้งครรภ์แล้วนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีแผนนะคะมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จมีความสุขกับความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะก็จะได้พบเจอคู่แท้นะคะพบเจอคนที่เข้าใจคุณนะคะพบเจอคนที่ทำให้คุณถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็สามารถคบหากันได้ด้วยดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่6ถ้วยนะคะก็ถือว่าคนวันอาทิตย์นะคะก็อาจจะ การงานนะคะก็อาจจะมีโปรเจกต์นะคะที่เอาโปรเจกต์เก่าๆนะคะมาปัดฝุ่นนะคะแล้วก็มาทำใหม่นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีหรือมีสินค้าค้างสต็อกเก่านะคะคนทำมาค้าขายก็อาจจะสินค้าเก่าๆเอามาขายในช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ทองนะคะหรือเจอเพื่อนฝูงเก่าๆนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้เราแนะนำแนวทางทำมาหากินอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะปัดฝุ่นเอาโปรเจกต์เก่ามาที่บอกนะคะเอาสินค้าเก่าๆมาขายนะคะโปรเจกต์ที่เราทิ้งไปแล้วหรือยกเลิกไปแล้วนะคะก็อาจจะหวนกลับมาให้เรานะคะหรือคู่ค้าคู่สัญญานะคะที่เคยตกลง ทำสัญญากันไว้นะคะมั่นเหมาะนะคะอยู่ๆก็หายไปนะคะอย่างนี้นะคะอยู่ๆเขาก็จะกลับมานะคะมาพูดคุยมาตกลงใหม่มีการวางมัดจำอะไรอย่างนี้นะคะทำให้เป็นไปด้วยดีนะคะธุรกิจการงานก็ก้าวหน้านะคะคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะรวมทั้งงานอิสระงานบันเทิงต่างๆนะคะก็จะมีคนเรียกกลับไปทำงานอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะพบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆที่นำพาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราได้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากเพื่อนฝูงได้จากคนเก่าๆนะคะ ได้จากเด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะกุมารทองหรือไอ้ไข่นะคะอย่างเงี้ยค่ะก็ขอโชคลาภจากเขานะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ชิวๆนะคะ ไม่ได้ ต้องกดดันตัวเองนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ แต่ตอนนี้นะคะความรักเก่าก็จะหวนกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คนเก่าๆจะหวนกลับมานะคะ แล้วก็คบหากันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ไม่ได้มีใครเลยนะคะ อาจจะมีรักเก่าๆผ่านเข้ามานะคะ อยู่ที่เรานะคะก็จะอยู่ที่เจ้าชะตาเองนะคะ ว่าจะเลือกไหมนะคะ มีคนเก่าๆทักทายมาแสดงความชัดเจนนะคะ ในการอยากคบหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยาก return อย่างนี้นะคะ หรือมีเพื่อนฝูงอย่างนี้นะคะ ที่เราสนิทสนมคอยปรึกษาหารือกันนะคะ อยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรกันมากนะคะ ก็ให้โอกาสเขาดูนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ